นวัตกรรมล้ำสมัยเป็น นครนายก ประจำปีการศึกษา 2500 อัจฉริยะจำนวน 13 ผลงาน พลังงานสิ่งแวดล้อมจำนวน 17 ผลงาน
วันนี้นะครับ ในภาวะในอนาคตนะครับ เราก็คงทราบกันดีนะครับว่าตอนนี้ทรัมป์ประกาศ โดนัลด์ทรัมป์เวอร์ชัน2แล้วนะครับ America First นะครับ ซึ่งประเทศไทยเราเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นนะครับ เห็นจากผลงานเนี่ยเราไม่เพียงแต่สร้าง
สุดยอดนวัตกรรมอาชีวศึกษาการประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ โอเคเรียบร้อยไหมคะ สร้างชาติ ขอขอบพระคุณค่ะ เรียบร้อยที่เตรียมอยู่ด้านบนเวทีนะคะ ก็คือ G01
เอราวัณเดินดง จากวิทยาลัยเทคนิคนครนายกครับ 3 เพลินพิษกระโปรง
เพลินพิษกระโปรง
พันหวงบัวหลวงปทุมธาราจากวิทยาลัย
เทคนิคปทุมธานี
เทคนิคปทุมธานีครับ
โอ้โหชุดนี้สวยจริงๆแต่กระโปรงนะคะ
สวยงามมาก
หมวกที่เป็นทั้งกระเป๋าแล้วก็รองเท้านะคะ
กายผ้าทอมือจากสีย้อม
ผ้าทอมือนะสีย้อมฟ้าจากฟ้า
ครับและผู้เข้าประกวดหมายเลขสุดท้ายนะครับจีไฮยาซินจาก
ไฮยาซิน พานิชการปราจีนบุรีค่ะ
ครับและทำ
เจอดูโอปอใส่ตอนประกวดด้วยใช่ไหม
โอ้รูป
เป็นชุดเดียวกันรูปทรง
ทรงเหมือนกันเลยนะ สวยหล่อมากๆเลยนะครับ ชมรม To Be Number One และ
อย่างนี้ก็ไม่ได้ เราต้องออกมาทำ
ดำเนินชีวิตได้ในอนาคตนั่นเองครับ
ใช่ค่ะ
กรรมและเทคโนโลยีการออกแบบแฟชั่นไทยนะครับจาก
มา ทั้งผู้เรียนทั้งครูและเด็กที่แบบว่าเราพยายามจะ
ศึกษาถือว่าเป็นผลผลิต
ที่ไปเดินแล้วยังครับ ขออนุญาตแจ้งกันนะครับ ครบจำนวนนะ เราจะเวียนเป็นวงกลมนะครับ ทั้งหมด 3 กลุ่มโดมแห่งนี้เพื่อที่จะอาคารไหนที่น่าสนใจบ้าง มาดูสถาน